รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเป็นประจำครับผม แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มบุกของ เอ ไอ ในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม ดูว่าจะสู้กันได้ดุเดือดแค่ไหนครับ มา อาจจะพากไม่ได้เต็มที่ครับช่วงนี้ มันยังเจ็บคออยู่ครับผม คันคอ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับ ทุกท่าน เอาละเลือกใช้ม้าสลับขวา จังหวะนี้ เอ ไอ ปูเบี้ยคู่ริม เจอแบบนี้รับมือยังไงดี กินตัดเลย โอ้โห โดนแต้มนี้สิ โอ้โห นึกว่าไม่มีอะไรครับ ช็อตนี้ ที่ไหนได้ครับผม โอ้โห น่าจะเจ็บปวดสำหรับหมากขาว ดูครับเนี่ย เดินม้าขึ้นไปขย่มเลย อื้อหือ จุกๆกันไป กินครับ สอยเบี้ย เดี๋ยวตามด้วยโคน ไม่ยอมครับผม จังหวะนี้ ไป ขุนไล่ม้า โอ้โห ม้าสอยเม็ดเลย ดอกนี้ อ่า เอ ไอ นี่ ใจเด็ดจริงๆ ม้าซ้อน ซ่อนรัก โอ้โห จะโดนเรือจับหรือเปล่า จังหวะนี้เอาแล้วครับ ขึ้นขุน อ่ะ เรือมา ไม่กลัวครับผม จังหวะนี้ ลุยเข้ามาเลย โอ้โห หลายกาดครับ ใจถึงเกินสำหรับหมากขาว น่าจะเริ่มมีน้ำโหอย่างนี้ แม้ถ้ามาทรงนี้นี่ จะออกได้ไหมเนี่ยสำหรับม้าขาว หมาจะขาหักหรือเปล่าครับ ฟาดไปทีหนึ่ง กินเลย โอ้โหไล่ครับผม อยากจะกลับอยู่ครับแต่มันกลับไม่ได้นี่สิ เอ ไอ ทำไงดีช็อตนี้ อ่ะ โอ้โหเรียกว่าดิ้นครับผมดิ้นสุดชีวิตสำหรับ ม้าริมตัวนี้ โอ้โหกินครับผมอ่ะซื้อเวลา แพทย์กำลังช่วยปั๊มหัวใจครับดูว่าจะ ทันหรือเปล่า อ่ะเกาะครับผม อ่ะเรือวิ่งมา สวยงาม โอ้โหถ้าเราเป็น เอ ไอ จะกินม้าตัวนี้ยังไงดี เอาละครับ รู้งานจริงๆเม็ดแดง <laughs> ร้ายจริงๆ เอ ไอ นี่ เรียกว่าถ้าเล็งไว้นี่ไม่พลาดเป้าครับเอาละ จับกิน ต้องยอมครับผม ไปเรียบร้อยครับดับซ่าเลยม้าตัวนี้ ฮะ คนไหลบุกเข้ามาตัวเดียวโล่งๆแบบนี้ เอ ไอ ครับผมกระโดดเกาะบ่าเลย ต้องถอยครับ อ่ะเม็ดไล่ ผูก ไล่ โอ้โหเอาละครับไล่เราก็ต้องหนี หูเบียร์คู่ดัน อ่ะไล่คืน โอ้โห เอ ไอ นี่ลูกเชิงจริง อ่าไก่เชิงครับ เอ ไอ นี่ไล่อ่ะ ถอย เอาเรือมา กดมาไว้ก่อน ดูความเหนียวครับไม่ธรรมดาสำหรับเกมลูกรักของ เอ ไอ อ่ะไล่ เลี้ยวอย่างนี้จะออกได้ไหมเรือ โอ้โห เรืออ่ากินเลยครับผม อ่าแสบจริงๆครับ เรือติดเกาะ เดินขุนบุกขึ้นมาช็อตนี้ก็ยกธงขาวขอมอบตัวครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับโอ้โหวิเคราะห์แล้วสู้ไม่ไหวครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแม่ไม้หมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับที่ชอบกดไลค์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน